อยู่เมืองร้อนสวยยาก แต่อยากสวยก็สวยได้ถ้ามีคนที่เข้าใจ เข้าใจเฉดสีผิวเหนือจรดใต้ของพวกเราที่ไม่กลัวแดดแต่กลัวเทา เข้าใจโหนกสูงต่ำยันที่ราบที่อยาก glow แต่ไม่เยิ้ม เข้าใจเส้นผมตรงสงบจรดอยากสบคลื่นอันดามันที่อยากสะบัดไหวไม่รีบแบน เข้าใจความโค้งเว้าไม่เหมือนใครที่ขอมั่นใจกับความนุ่มเนียน เข้าใจทุกเรียวปากที่อยากกลบสีมิดสวยสนิทไม่ตกร่องได้ทุกเฉดสี เข้าใจสภาพผิวที่หลากหลายจากบอบบางแห้งผากถึงมันมากที่สุดที่อยากรับความชุ่มชื่นไม่แพ้กัน ใครจะเข้าใจความสวยในเมืองไทยได้ดีกว่าเรา กว่า สี่สิบเจ็ด ปีที่ Cute Press คิดค้นทุกผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับสภาพอากาศเหนือจรดใต้ของไทย ให้คุณสวยได้หัวจรดเท้า อยู่เมืองร้อนอยากสวยต้องได้สวย Tropical Life is beautiful Cute Press.